16 ปีแห่งความหลัง ทั้งรักทั้งชัง ทั้งหวานและขมขื่น 16 ปีเหมือน 16 เดือน 16 เดือนเหมือน 16 วัน 16 วัน วันหวยออกแล้วแดกเรา ที่ตรมฤดีไม่มีเงินจ่ายค่าหวย พอแล้ว อะไรของมึงวะ